ยายแมวต้มยำ ไก่นะคะ ต้มยำกะทิ ไก่ใส่กะหล่ำปลีนะคะนี่ยายแมวต้ม น้ำกับไก่ก่อนนะคะเพราะว่าได้ตักฟองมันออกยายแมวก็ใส่ใบกรูด ใส่ไก่หัวหอมข่า รากผักชีนะคะ ก็ต้อง เคี่ยวสักพักเพราะมันมีตีนอยู่กัน คอยตักฟองนะคะ เดี๋ยวก็ใส่หัวตี นะยายแมวใส่ใบ ไกลหัวหอมแล้วก็รากผักชี ข่าหัวข่า เคี่ยวก่อนนะคะเคี่ยว นี่ก็มีเห็ดนะคะใส่เห็ดกันพริก เกลือเทศ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นขึ้นฉ่าย หอมใหญ่ลูกนาว ใบกรูดนะคะ แล้วก็ใส่กะหล่ำปลีนะคะ นี่กะหล่ำปลี ต้มยำกะทิใส่ต้มยำกะทิไก่ใส่กะหล่ำปลีนะคะ เรียกบ่ค่อยโตกต้มยำบ่อยๆก็ยายแมวไม่ค่อยกินนั่นไก่ แต่หลานสาวก็อีกินก็เลยจัด คอยตักฟองนะคะ เครื่องในก็ยายแมวก็ล้างกับ เกลือเรียบร้อยนะคะย่ำเพื่อมันมีกลิ่นคาว ไม่คาวนะคะผมหอมสมุนไพรมี ไกล หัวข่าแล้วก็ รากผักชีหัวหอมเล็ก เดี๋ยวยายแมวก็ใส่กะหล่ำปลีใส่เห็ดแต่ก็ใส่หัวตี ใส่ส้มนะคะ ใส่เห็ดนะคะ ได้ ใส่เห็ดใส่กะหล่ำปลีนะคะ ห่วงนะคะกะหล่ำปลีแต่ไม่หัวไม่ใหญ่ ใส่หมด เดี๋ยวเดือดยายแมวก็ใส่หัวตีใส่เครื่องปรุงนะคะ แป๊บนึง เอาเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวใส่หัวตีแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ มันจะไม่แตกมันนะคะ ยายแมวใส่หัวกะทิแล้วนะคะ หอมใหญ่ เดี๋ยวใส่พริกให้แลบอกเป็นพิธีฮิตก่อนนะคะพริก มะนาวนะคะ เดือดไม่ค่อยไปนะคะเต็ม ยายแมวใส่น้ำพริกเผากันนะคะ เดี๋ยวยายแมวเปลี่ยนหม้อดีกว่านะคะ ยายแมวมีการเปลี่ยนหม้อกลางทางแล้วนะคะ มันเดือดไปไม่ได้ เดือดไปไม่ได้นะคะ มันเต็มเดือดไม่ได้ ต้องเปลี่ยนกลางตั้งแล้ว เดี๋ยวมาชิมแลนะคะ ใส่ดอกนาวเลยร้อยนะคะ ให้แม่เติมดอกนาวอีกนิดนะคะ ใส่น้ำตาลสักนิด ชูรสสักนิด แต่อย่างแม่ก็ใส่เกลือเทศนะคะ พริก ใบกรูด เต็มหม้อนะคะไปไม่ได้ เต็ม เดี๋ยวเดือดอีกทีก็ได้แล้วนะคะ ต้มยำกะทิไก่นะคะ ใส่กะหล่ำปลี เดี๋ยวเดือดก็โรยผักเลยนะคะ เสร็จ อร่อยนะคะ เติมน้ำตาลอีกนิดนะคะ น้ำตาล บ้านยายแมวก็ต้มยำไก่ใส่กะหล่ำปลีนี่ ยายแมวไม่ค่อยใส่น้ำปลานะคะ แต่ว่าเป็นแกงหรือว่าต้มยำยายแมวใส่เกลือ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยายแมวโรยผัก นี่ เกลือเลย
ได้เลย
เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำไก่ใส่กะหล่ำปลี
มัดลำบากเหมือนตัวตัดเลยอะ
เกลือได้แล้วนะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำกะทิไก่ใส่กะหล่ำปลีนะคะ หรอย เข้มข้น ต้องกินร้อนๆ นะคะ พันนี้ด้วย กินร้อนๆ บ้านยายแมวว่าต้มยำไก่ใส่กะหล่ำปลี นี่ยายแมวใส่เห็ดไปกันนะคะ แล้วใส่น้ำพริกเผา หรอย วันนี้ยายแมวไม่แกงแล้วนะคะ เรามีน้ำพริกอยู่แล้ว น้องสาวก็เอาแกงเลียงมาให้กันแล้ว ให้น้องสาวเอาแกงเลียงมาให้กัน